เอามากินตัวหนึ่งไปนะ
โอ้ย อยากได้ไข่ปลา
นี่มันกลัวอยู่
เอาจ้ำ
ข้าวพี่น้อง ต้มปลาค่อใหญ่
โอ้
เอาได้บ่
หัวมันเบิ่งนี่
หัวมันให้เพิ่นเบิ่งนะ
ได้ด้วยปลาตัว
หัวละลายแล้ว ฝีมือ
ผู้ใดล่ะ
นายพราน
เจ้าบ่
ต้มปลาค่อใหญ่ ใส่ตำบักถั่วกันเลย โอ้ย
เดี๋ยวสิให้ไปลงหนอง
เสียแล้ว เสียแล้ว เสียแล้ว
ดับแม่นบ่
อ้าว กิน
หมูเบิดก็บ่ยังซ้ำโต
บ่ดับคือนัวใส่ซ่า
แม่งว่าปรุงนัวอยู่เด้ แซ่บดีเด้
ใส่เกลือ
แซ่บ
นัวเลยครับ
ของเฮา ของบ้านเฮา โอ้
มันเหมือนมันมาก
ปลาค่อใหญ่กิน ไปแล้วลงมา
ไฟฟ้าเพิ่น
นี่พี่
ปลามันเนาะ
เอามานี่กะ
เอาแอบไปใส่โรงเรียนบ่
เรียนนะ
บ่
ดูเด้อมัน
นัวคักเว้ย
เจ๊แอมผู้มากิน
กินแล้ว แซ่บ กินโลดว่าซั่น
บ่ มันบก
ประเดิมหนองแรก
มา มา มา
โอ้ย
อิ่มก็กินอีก
บ่ายโมงเด้ บ่ายโมงคนต้องกินเด้
เอาสวดเบิ่ง
บ่ายโมงคนต้องกินใส่ใบซ่าอยู่
อืม
นี่เลย
ใช่อยู่บ่
ใส่อยู่
โอ้ย
แม่โคตรแซ่บ
ปลาไหลอยู่บ่น้องทาง
อัน
ถึกตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ผมใส่ชู ผมกิน
สิไปบ่นี่น้องสอง
ไป
ไปนำอยู่บ่
ไปอยู่บ่
คันอยากได้ส่วนแบ่งกับปลา
ตุ้มการแสดงตัว
ไปเลยเนาะ
ไปดูเว้ย
ซื้อขู่เว้ย ก็จะแบ่งเงินเนาะ
ตัวใหญ่กว่านี้พอแล้ว
เอาออกดีๆ แล้วก็เอาเทื่อเดียวคือสร้างว่าพ่อ
เต็มหนองคอยไปเทื่อเดียวเลยนะ
เจ้าก็จานหนึ่งเลย
อุ้ย
เอายูทูบไปนำตัว ยังดัง
คนบ่ดัง ไปย่างคือเจ้า
ยูทูบเบอร์
เมื่อวานมาซื้ออันขนมนำผมเอลเซ่ ตัวตื่นมาตี 1 ตี 2 พอได้มากินตัวสามสี่อันว่าซั่น ว้าย
เอาลงมาแต่กินกลางคืน ส่วนกลางเว็นก็กิน
คือมันถ้าตื่นมาตี 2 ตี 3
โอ้ย นอนมาค่ะ ขาดขาดกินขนม มื้อนึงยายลงไปนับลง
เจ็ดห่อแปดห่อ
แปดห่อได้ลังนี่ 12 กล่องนี่ ซื้อมาขายให้พ่อใหญ่นั่นดอก ซื้อมา 60 ขาย 60
บ่เด้ พ่อใหญ่ว่าคันกินได้มันมีแฮงแล้วบ่ คันกินได้มันมีแฮงแล้วบ่
เล่านั่นมีแฮง แต่ว่าหลับสบาย แต่ว่าช่วงนี้
เราเป็นมานั่น ความเครียดลงกระเพาะเราซื่อๆ เด้
เราบ่คิดหยัง มันก็บ่ลงกระเพาะ
โอ้ กูหยังก็บ่รู้เจ็บ บ่มีคุ้ม
เราเจ็บ
เราย่างมันเป็นเงินดอกตอนนี้
เออ แบบว่ามันบ่ได้ใจแล้วบ่คิด
นี่หยัง
ว้าว
ว้าย แล้วถิ่มลง
มันท่วมกูแล้ว
ผู้ใดวะ
ตอน
แรกนึกว่าเป็นแต่แฟด ตะกี้แฟดโทรมา บางหันเคอรี่ได้บัด เบอร์ซ้ำกันมันเป็นไปได้บ่ฮะ
มันตัวเดียวนี่นะ
ผิดตัวเดียว
สายมันพันกันนะ
ไปอยู่บ่ได้
เมียว่ามันสั่งของให้ เมียน้อยก็บ่สั่ง เอาสั่งทองให้เขาว่ะ
หมดละ หมดละ
บ่ได้ฟังเลยว่าหั่น ตำมื้อน่ะ แซ่บบ่แซ่บ อื้อ ไม้อิหยังสานนี่
เอาอยู่บ่ เอาอยู่บ่
โอ้ย มาขมแท้
คือลายงามแท้เนาะ
มีอยู่ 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 มีอยู่
โอ้ย สานงามโพโลเว้ย
มีอยู่ เหลืออยู่ดอก กินพออยู่ เออ
ใส่มันขมเลยพ่อใหญ่เนาะ กินได้
ตอนนึงเราเอาโลดได้ยินบอกเขาเฮ็ด มันถูกหนังมันคือหมูเพิ่นว่า ยินบอกเพิ่นย่องได้บ่ มันดูคักมันแหลกมันยำได้ที่คงมึงคันยำบ่ได้นะ จังแม่นแนวนี้ก็ได้น้อยกูก็กินได้
ทรงผมหน้าม้ากำลังเท่เว้ย
ไปบาดไป เอาไป มีอยู่ทางผมเนี่ย
ข้าคั่วมันนิดหน่อย
เอาอยู่บ่ตำคั่ว
มีอยู่ มีอยู่
เอา
คืออะไรก็จะไปลงหนองไง
มีเมือก
หาหมู่พุ่นแล้ว
น้ำน้อยมาก
มันเย็น
หาหน่อยมาก
มันเย็น
เบิ่งแหน่ละแงงนี่บอกหม้อเดี๋ยวเพิ่นก็แก่
เอา เอา นั่นน่ะ
บ่จักหา บ่แน่ได้ของบ่ได้เบิ่งจังซี่
ระวัง ระวังอยู่
บ่ ระวังอยู่แล้ว บ่ถ้ามันขาดจังซี่ มันขาดจังก่อนก็เป็นเนี่ย บ่
บ่เบิ่งอยู่กิน
บ่ขาดหรอก
บ่ขาด บ่ขาด
แน่
เดี๋ยวคันน้องไงนี่คันทราบบักสีกับบัก
เนาะ ให้สมุนบ่
บักสีกับบักเจ๊กแก่ให้พี่กายนี่
ลังเทื่อ
เทื่อเดียวเท่านั้นแล้วนี่
บ่ ลังเทื่อกะซ้ำบ่มีหยัง
กินได้อยู่ แต่ว่ามันได้หลาย คือแค่เพิ่นมือบ่ได้พอมื้อวานได้นี้
แม่น
โอ้ย ดีว่า
คือแหมันหน่อยเนาะ
น้ำมาเทนะ น้ำ
ขนาดบ่มีผู้ ขนาดบ่มีเฮาบ่ได้ดึงให้ปีนั้น เขาว่าเฮ็ดจังซี่
ก็บอกไม่ชัด
เขาเตือนนี่ดิ
นี่บอก น้องสาเฮาเฮ็ดจังซี่ นี่บอกไปนี่เฮ็ดจังซั่น ลงตัวรวมตัวรวมบ่ปักไว้แจนี่ นี่บอก จากปักไว้แจนี่ คันสิเอาขึ้นฝั่งไหนก็ ยินบ่ ยังไปสิ คนก็ไล่ไป ไล่ไป ไล่ไปข้างนี่ ไล่ไป ลงลงไป จับเชือกผู้หนึ่ง
บาทเดียวบ่
บ่ได้ บ่ได้
ไปกี่โลนี่บอก แกไปก็ไล่ไปไปนี่บอก
มันเมื่อยผู้น่ะ มันโป่งหลายน่ะ ยังอยู่
มันบ่เมื่อยแล้ว ยังว่าให้ดึงช่วยกัน ยังว่าบอกอยู่เดียว ตักไป
ไปก็ได้อยู่ คันคน
มาดิ พวกไล่ซื่อๆก็ไล่ไปทางข้างนะ บ้านมันก็สิแล่นไปต่อฝั่งนั่น ตัวต่อฝั่งเขาปักไป
มันจะลงกลาง มันจะลง
โอ้ย เขาว่าเอา
เขาอีกอยู่บ่ตอน
บาทเดียวเท่านั้นเด้อ คือว่า
อันนี้เอาเบียดอยู่หั่น เพื่อเจ้า
อันเฮ็ดคือเฮาเว้านี่ คันได้
ยินบ่
สองหนึ่งได้ไล่ไว้นั่น
กลางน่ะมันเลิก
มีแต่เก็ดว่านี่ เซา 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 จะเฝ้าดึงขึ้น พุ่นสิขาดพุ่นเนี่ย คันมันมีปลาได้ล่ะ คันบ่มีปลาซ้ำเก่ามันหนาเฮ็ด
เก่ามันเคยมีก็มีเก่าล่ะ
โอ้ย กะพ่อเด้
อ เป็นหยัง
ใส่ซ่าตัวนี้
แบบว่าน้ำแซ่บ น้ำแซ่บ
นั่นใส่เข้าไปนั่น จั่งว่าน้ำมันนัว
ใช่ละบาด วิ่งละบาด
มาเด้อ เอามาเด้อ
หันยังบ่วิ่งปานใด
มา มา กินต้มปลา ปลาหมอ
เจ้าสิเอาไว้อยู่บ่ ฟืน ฟืนอยู่ไส
ฟืนกับกองไว้ทั้งหมดนะ พันแล้ว กองไว้นั่นนะ
คันเอาไว้ ก็สิเอาไว้ให้ คันบ่ไว้ก็สิแล่นมาทุกเตา บ่ มันได้น้อยเลยก็ขอคิดไว้นะ
กองไว้
เรื่องของดำ
กับดังเลี้ยง
ผู้ใดก็ว่าหาฟืนไปก่อนว่าที่อยู่หั่น เจ้าของบ่อยู่เฮือนเจ้าของหั่น ได้อยู่ดอกจานสองสามรอบมัน โอ้ย ขนม โอ้ย แต่ว่าที่เขาเจ้าสิก่อนได้บ่ตอนนี้
บ่เห็นฝา
แล้วมันบ่แดง
ฝาหม้อ โอ้ นั่นพุ้น
เห็นแล้ว สมุนไพรไทย เก็บของเมื่อ เอ็ดห่วงอยู่ น้ำแซ่บดอกเลยว่ะ
ผมสิวิ่ง มากินน้ำฮ้อนมื้อเช้านี่ กินได้กลืนเดียว มันเข้มข้นโพด วิ่งเลย คือกันกับเมาค้างเห็นไหม
คือนี่บ่
คันใส่หลายมันบ่ค่อยถืก ใส่หลายโพดมั้ง
แฮงฮ้อนตัวใดแฮงออกฤทธิ์เด้
ผมว่าสิกิน เห็นเขากินกันจังซี่ลองเบิ่ง แสดงว่ามันใส่หลายโพด ผมใส่ได้แต่ละใบ
วิ่งเลยบ่
วิ่งเลยมื้อเช้า เข้มข้นโพดคือ ตำอีหยังนี่บ่ เขา
กินบ่งานหลาย
ซอยคิ้วต้มนี่บ่ ยานางแดงนี่บ่
สายเหนียวอยู่ โอ้ หยังใส่เนี่ยบ่
คันแบบว่าคันถามก่อนเด้อ นี่จะบ่มีผู้อยากถาม
มันกำลังจะติดต่อ
ครับ คันบ่อยากให้มันยุ่งเจ้าของก็ว่าข่อยสิเฮ็ดตัวนี้ให้มันแล้วซะก่อน นี่ลงมือเฮ็ดเดี๋ยวสองสามมื้อ เออ ข่อยจั่งสิไป เออ เออ ไปอยู่ดอก มื้ออื่นก็ได้ มื้อฮื้อพี่ละ คือสิแล้วอยู่ดอก คือไปย้อนไว้แล้วเขาคือต่อได้บาดนี้ มันเป็นงานสวมงานได้บาด
เอามาแม่งหน่อยบักถั่ว เบิดแล้วคือว่าบ่
เพิ่งหมด
แซ่บบ่กินต้มปลาค่อใหญ่นั่น
เผ็ด
เออ แซ่บบ่ต้มปลาค่อใหญ่
มีไผกินเลยตัวนั้น
ไม่กินเท่านี้
เอาตำบักถั่วมาใส่กับต้มปลาค่อเว้ย
เอาจังหมด
แซ่บเลยปลา
ตำถั่วพ่อใหญ่นบ
ผู้เฒ่านี่มักคักแหละหัวปลา เว้าฮอดดูฮอดเลี้ยว ลาวบ่เซาเว้ายามใดคือฮอดลาวโลด เว้าเรื่องหัวปลาค่อใหญ่ พ่อลุงพูนไปตึกแหนี่ ลาวบ่ให้เอาไว้เด้ซี้นมัน แต่ว่าคันเอาหัวมันไปผ่าหัวมันต้มนี่ โอ้ย แต่มันติดตับแฮงหลาย
เบิ่ง มันเป็นจั่งใดนี่ สมุนไพรนี่
ใบไม้ร่าเริง
หัวมันใหญ่ๆ นี่ ดูแต่เมียง
ยิ้มใส่น้องสาวเนาะ น้องสองมา
เบิดขวดหนึ่งเลยผู้เดียว
คันมันบ่เบิด
บ่ได้ใส่หลายเด้
อ๋อ ไม่ได้นบ
ลาวว่า
ต้นน้อย
โอ้ ใบไม้คืองาม บ่ไปเอาอยู่พุ้นไว้มาใส่
เอาอยู่หั่นต้นนิดเดียวเลย เอาของเขามาทานนี่นะ
ผู้มักหัวปลานี่ก็คัก
เห็นต้นใหญ่ใส่หลาย
ข้อยบ่ได้ยินแม่น
เฮ็ดแนวกินเอามาใส่ลูก มันเกี่ยวเนาะ
หัวปลานี่มันแซ่บ
ใส่ผงชูรสบ่ บ่ใส่คือเก่าสิ
บ่ใส่ก็ได้ มันเป็นผงนัวเด้
บ่ได้คิดพ่อเลย เปิดไปหยังไปเห็นเลยมาใส่ต้มเลย
ใส่ซ้ำนี่มันบ่มีผลดอกนะ
คันมันแพ้ตามันสิถูกโพด น่ะ
ต้นอีหยังคือใหญ่
หมวดมาใหม่อยู่หั่น ลาวกินข้าวยามใดก็แซ่บอยู่บ่ลาวว่า แซ่บอยู่ครับ คันบ่แซ่บก็ไปหาหมอหานนั่นแหละว่า
ใช่
หมวดมาใหม่ หมอหานคนยโสเด้ บ้านลาวเนาะ
มุกดาหารบ้าน
บ่
หมอรักษาคนกินข้าวบ่แซ่บบ่
โอ้ย
ยามกินข้าวแซ่บอยู่บ่ลาวว่า แซ่บ คันบ่แซ่บพาไปหาหมอหานแล้วบ่
หมอหานตัวนี้แฮงซาดมันนี่บ่ตัวกินอยู่ใหญ่
จะไปปาหิวข้าวเด้อล่ะ เขาหีดเอาดิ คนยโสว่า แต่ว่าเขาว่ามันบ่แม่นแม่นบ่ มันบ่ได้ฆ่าแม่เด้ แม่งูตอดแม่ลาว บักทองน่ะ งูตอดแล้วสิเอาแอกตีแม่ โอ้ ตีงู
ตีงู เขาเรียกว่าฆ่าแม่บ่
เออ คนมาเห็นกำลังง้างอยู่ แม่ล้มแล้วเนาะ งูตอด
บ่แม่น มันเป็นเรื่องเล่าซื่อ
บ่
เขาว่าไปซื่อ เท่ากอกเท่ากำ
ตัวพ่อใหญ่ทองนี่บอก เป็นโรคเบาหวาน แต่กี้นั่นมันบ่มีผู้ใดว่าเป็นเบาหวาน จะว่าหิวแฮง มาแต่พู้นเบาหวาน หิวจนสั่นจนตาลายเนาะ ต้องเป็นเบาหวานเลยพ่อใหญ่ทอง มันบ่มีว่าเป็นโรคเบาหวานซื่อๆ เด้แต่กี้
มันเขาว่าลาวบ่ได้ฆ่าแม่ แม่ลาวย่างไปคันแทนา งูเห่าตอดแม่ลาว แม่ลาวละตาย ลาวไปเห็นงูก็ตอดแม่สิเอาแอกมาตีงู เขาว่าลาวตีแม่ไป พอดีติล่ะ ประจวบเหมาะจำปาทองนะ
เขาเบี่ยงออกเนาะ จำวันทองนี่เด้อ
ลาวถืกใส่ร้ายเขาว่า
วันทอง
แก้ต่างบ่ได้ติล่ะ มันบ่มีทนายเนาะตะกี้